ดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่นะคะ กระบอก กระบอกออกใหม่แล้วนะคะ นี่กำลังจะคั่วอยู่นะคะ แต่กระบอกยังไม่แห้งเต็มที่นะคะ อันนี้คือกระบอก ยังไม่ได้ แห้งนะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้องคั่วนานๆหน่อยนะคะ จัก
ปลาร้า น้ำปลาร้าน่ะ
ไม่มี
เธออย่ามาโกหกฉัน
คั่วใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ากระบอกยังไม่แห้งเต็มที่ค่ะ
ไม่ได้พวกคนที่น้องต่ำมาหูนะมดอะไร เออมดกระเดียดหูหูตรงเสา
เกลือมันคงจะไม่ซึมเข้าไปข้างในหรอกนะคะมันจะอยู่แต่ข้างนอก
มันทหาร มันมาโกนหันละ
แต่เกลือนี้จะทำให้กระบอกมันไม่ไหม้นะคะ
อย่าไปกินนี่นี่มากินข้าวนี่รสชาติน้ำปลา
ถ้าไม่ใส่เกลือนี้กระบอกมันจะไหม้ดำนะคะ ต้องคนบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ
เอาใส่แห้งก็จับไปนะกิน
ไฟแห้งกะละบ่ เอาผ่อนผ่อนผ่อน ผ่อนไฟอีกนิดนะคะ
เอาเธอน้ำปลาน่ะลงเยอะเอาเธอน้ำปลาครับ
มันหลายเรื่องในนี่กินเราไม่ได้น้ำปลาเนี่ย
ถ้ากระบอกแห้งนะคะ
เอาครับ
เวลาคั่วนี้มันจะหอมมากเลยนะคะ
กินเพราะน้ำอารมณ์แล้วมันละได้มา
คั่วแป๊บเดียว คั่วแป๊บเดียวก็สุกนะคะ ถ้ากระบอกแห้ง แต่อันนี้กระบอกยังไม่แห้งนะคะ ค่อยเคยโคมากระบอกแห้งโคแล ตอนแรกนะว่าพอดีอยู่บัดบัดเฮาไปแล้วมันอันไหม้ทีหลัง
ไม่ออก
อ่า
เอ๊ะมันอ๋อ
เสียงแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่นะคะ ทำไมผู้ใหญ่ก็พอผู้ใหญ่ไปสิเลย อ๋อส่งกับข้าวเขาสั่งบ่
จะไป
มาถึง
วัน
นี่นะคะกระบอกคั่วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ
ก็เดี๋ยวมาก็จะมานั่งทานอาหารที่นี่ไปรอที่นี่ อ่าอีกไม่นานเกินรอ นะฝากนะฝากติดตามผลงาน ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะ
พูดมากระบกกันหน้าแหละ
นี่ค่ะคั่วกระบอกค่ะกระบอกใหม่นะคะ
ไอ ขอบคุณขอบคุณ
เอ อ นี่นะคะ
โอ้ยเดี๋ยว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 ขอโชว์กล้องก่อน
ค่ะคุณละไมค่ะนี่มากระบอกเลือแต่มากระบอกคั่ว
ค่ะกระบอกนะคะกระบอกออกใหม่นะคะ
นี่นี่หมักกระบอกด้วยออกใหม่ด้วย
ออกมาคั่วด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณคุณแม่ดามากครับ
คั่วเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นอีกนิดนึงค่ะ
เป็นกันเองนะคะอบอุ่นใช่ไหมคะพี่หลวง
ครับผม
ก็เป็นกันเองนะ
นี่นะคะกับข้าว
เป็น
คะ
นะคะ
กันเองเป็นกันเองครับ
บ้านแม่ใหญ่นะคะ
เดี๋ยวไปอีกจานหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากทักทายพี่พี่ เอฟ ซี ของในช่องแม่ออฟด้วย
อืม
อย่างที่หลวงไปแล้ว
อันนี้จ้าร้านนะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ จ้า กระบอกครัวเด้
อร่อยครับพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้
ขอบคุณค่ะไม่ได้
จ้า
นะสายนะ
โอ้ยดีแท้
ไปหาพี่หลวงไม่เคยได้กินของอร่อย เมนูอาหารป่านี่นะรักษาทรงหน่อยข้างนี้
คอยเนื้อนะฉันไม่ได้กิน
รอให้รอให้แห้งกว่านี้มันถึงจะหอมค่ะ
เก็บทรงหน่อย ครับผมรอมันอุ่นกว่านี้หน่อย
อันนี้อันนี้ยังไม่คั่วนะคะ ให้เอากลับไปคั่วที่บ้าน
โอ้ขอบคุณแม่ดามากครับขอบคุณเอากลับบางกะปิด้วยเอาไปคั่วที่บ้าน
ค่ะเอากลับไปคั่วที่บ้านนะคะ
เออสุดยอด
โอ้มีของฝากแล้วนั่นน่ะ
ต้องตากต้องตากให้แห้งอีกค่ะ
ของฝากแล้วนะครับ
เพราะว่ายังไม่แห้ง
นี่คืออาหารป่าของแท้
ค่ะ
อืม
หน้าหนาวจะอร่อย
อร่อยค่ะ
ง่าย
แต่นี้มันยังไม่แห้งค่ะ มันยังไม่แห้งเพิ่งเพิ่งผ่าค่ะ
อ่าพี่ๆท่านใด
อ๋อคุณกมลทิพย์บอกว่า
อยากจะมี
บ้านนกดาวที่อำเภอสมเด็จที่กาฬสินธุ์มีแต่หลัง
บรรยากาศแบบนี้นะต้องมาด้วยตัวเอง
สวยๆค่ะแม่ออฟค่ะ
นะดูดูดูจากกล้องแล้วมันก็มันก็ไม่ได้ฟิล
เราก็รู้อยู่ค่ะว่ามีหลังสวยๆนะคะเนาะ
แต่ถ้าเรามีโอกาสนะ
มันยังไม่แห้งมันสดอยู่เนาะ
มา
ค่ะ มันยังไม่แห้งค่ะเพิ่ง
มานะครับ
แต่เงินนะมีไหม
มันสดอยู่ค่ะ
เหรอคะ
เออ
ใช่ใช่แสดงว่าแม่แม่ดาผ่าเมื่อคืน
อืม รสชาติจริงๆ
ค่ะ
น้ำผ่าทั้งคืนเลยใช่ไหม
ผ่าหลายวันค่ะ ผ่าหลายวัน
ผ่าแบบไม่ได้นอนเลยอันนี้
นี่คุณเต้น
อันนี้กว่าจะได้เป็นเม็ดเม็ดนี่ยากมากเลย
ยากค่ะยากกว่าจะผ่าเสร็จ
พาพาพาค่ะ
เป็น
นะคะ
จะผ่าเสร็จอ่ะ
คุณย่าน้องเชนสวัสดีทนายแคทด้วยนะครับ
จ้า แต่ถ้ารอให้แห้งมันจะผ่าง่ายค่ะ ตอนนี้ยังไม่แห้ง
คุณ
ผ่าบนนี่เป็นผู้พันลูกนั่นเนี่ย ใช่
<laughs>
กว่าจะได้มาเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้
ก็ได้นั่งรถ ไม่ได้เฝ้า
นี่นะคะคือบรรยากาศที่กกอกนะคะ
ให้มันคลายคลายความร้อนนิดหนึ่ง ให้มันคลายคลายตัวมันเย็นนิดหนึ่ง
เออเดี๋ยวให้มันเย็นอีกนิดมันจะกรอบค่ะ บรรยากาศที่กกอกนะคะอันนี้อยู่ที่บ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ
อร่อยอร่อย
เราจะกินข้าว
คือคือเรื่องจริงนะชีวิตชีวิตธรรมชาติแบบเนี้ย
ด้วยกันนะคะ
คุณเพียรใช่ค่ะสมัยเห็นบรรยากาศแบบนี้
มีเอ่อต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้สดๆกับแจ่วแจ่วปลาร้าแค่นี้แหละข้าวเหนียวร้อนๆแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว
คุณเต็นคุณสุภัตราขอบคุณค่ะจ้า
อืม
นี่นะคะกับข้าวก็จะมีปูนะคะ มีปู
อ่า พี่บอกพี่อย่าลืมฉันถามว่า
มีส้มตำนะคะ
ลอยกับแม่ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะรู้สึกอย่างไรกับการมากกอก
ที่อยู่หน้า
อ่ารู้สึกอย่างไรคุณแคท
นี่นะคะ
รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านค่ะ เหมือนได้มาเจอญาติพี่น้อง
ครับพี่พี่หลวงรู้สึกว่าน้องน้องสาวเราจะอ้วนขึ้นนะ <laughs> กินสามมื้อเต็มเปี้ยเลย
สามมื้อเต็มเปี้ย
ส่วนหนุ่มๆทางนู้น
ปกติกินข้าวมื้อเดียว
รู้สึกจะหน้าแดงกันขึ้นนะฝั่งนู้นหน้าแดงไหม
เผาปลาเผากุ้งกินได้หนิง
หน้าแดงครับติดแดงแล้วติดแดงแล้ว
ไม่ไม่ใช่แดงแต่หน้าอย่างเดียวนะคะ
ติดแดงแล้ว
พี่รอบหน้านะเดี๋ยวขอถามพี่หลวงก่อนค่ะจะมีคนมาเยอะหรือเปล่านี่
รอบรอบหน้ากุ้งมานะจากบางกะปิ
คืออย่างนี้ถ้าพี่หลวงประกาศว่า
อ้าว
จะเอารถบัสมาเนี่ย พี่หลวงมั่นใจว่าเต็มเปี้ย
โอ้
ใช่
แต่ศักยภาพหมู่บ้านเรารองรับนักท่องเที่ยวไม่ได้
เพราะว่าพี่พี่เอฟ ซีขอ พี่พี่ เอฟ ซีขอมาตั้งหลายคน
ไม่มีที่พัก ระบบอาหารการกินสาธารณูปโภคไม่พอ ไม่พอครับ เอาจริงๆเนี่ย มีแต่คนบอกว่าพี่หลวงรอด้วยรอด้วยเนี่ย แล้วเราเราไม่เราไม่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยว
อ๋อแม่ผู้ใหญ่ต้องเตรียมการบ้านแล้วถ้าพี่หลวงจะมาเป็นรถบัสนี่
แทนแทนที่แทนที่แขกมาถึงหมู่บ้านเราเขาจะประทับใจกลับใช่ไหม
ค่ะ
เขามาเจอความไม่สะดวกบางประการคนเมืองเนาะมานอนไปแกะยุงแกะแมลงออกจากหัวกับผม <laughs> เออเขาเขาอาจจะเขาเขาอาจจะรู้สึกแย่ในจุดนี้ แต่สำหรับผมมันคือธรรมชาติ ถ้าเรามากางเต็นท์เราก็ต้องรู้ว่าแมลงจะมาหาเราใช่ไหม
ค่ะ
นะเรามาอยู่แบบป่า
รอบหน้า
มาอยู่กับธรรมชาติก็ต้องเจอแมลงล่ะค่ะ
มีโคโยตี้มาด้วยนะคะพี่หลวง
ผมผมรออย่างนี้รอให้แต่ละบ้านมีโฮมสเตย์ของตัวเองบ้านละห้าหลังห้าหลังห้าหลัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำไปอย่างบ้านย่าหนิงอย่างเงี้ย มีน้ำอุ่นนิดหนึ่งคนเมืองอย่างผมเนี่ยผมไม่อาบเลยนะน้ำอ่ะเย็น เย็นเอาขันตักลงไปเย็นแบบขนลุกอ่ะ
ค่ะ
โอ้ย
ทำไมมาบอกความลับล่ะคะ
ถ้าหน้าหนาวยิ่งเย็นมาก
เอาจริง หน้าหนาวยิ่งเย็นเนาะ
ค่ะ
อ่า
หน้านี้นะพอดี
เราเราทำตรงนี้ให้พร้อมแล้วผมฝากแม่ออฟแล้วกันช่วยชาวบ้านเรา อ่าตามหัวไร่ไปนาทำโฮมสเตย์ไว้
อืมค่ะ
เออนะครับถ้าไม่มีระบบไฟฟ้าก็มีกระปิ๊บต้มน้ำอุ่นก็ได้อย่างเงี้ย เอาเอาแบบทางเหนือทางเหนือดอยอ่างขางอ่ะไฟฟ้าไม่พอ
ถ้ามีกระปิบพวกเขาจะไม่ไปพักนี่แล้วน้องยา
เขาใช้แก๊ส
เนาะ
หนิง
นะ
กลัวว่าตั้งไว้แล้วโดมอดกินหมด
เขาก็อยากจะไปอยู่แต่ห้องแอร์
อ่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอย่าชวนย่าหนิงไปบริการดู
แบบบ้าน